Wizard คนไหนนะครับที่กำลังมีปัญหาฟาร์มแล้ว SP เปลืองบ้างไหมครับ เดี๋ยววันนี้ผมมาบอกวิธีแก้ให้ครับผม แต่ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับสวัสดีครับวันนี้อยู่ผมซิก้านะครับวันนี้มาดูวิธีการฟาร์มแบบไม่เปลือง SP ของ Wizard กันปกติ Wizard เราฟาร์มเนี่ยถ้าเป็นตอนเป็น Wizard ก็จะใช้ skill Meteor Storm ใช่ไหมครับหรือว่าอาจจะเป็นไฟ Pillar แต่พอมาเป็นไฮวินะครับเราก็จะใช้ Gravitation Field ในการฟาร์มซึ่งแต่ละอันเนี่ยมันเปลือง SP มากเลยเดี๋ยววันนี้ผมมาแนะนำทางออกตรงนี้ให้นะครับ โดย key หลักที่จะใช้วันนี้นะครับก็คือเจ้าเฟืองนั่นเอง ตอนเป็น Wizard นะครับเราจะใช้เฟืองที่ชื่อว่า Potion Boost Potion Boost นี่นะครับเอฟเฟกของมันก็คือใช้ HP SP Potion เนี่ยแรงขึ้น 9% แต่ว่าถ้าเกิดว่าเลเวลสูงขึ้นมันก็เพิ่มมากกว่านี้เนาะเอาง่ายๆว่าปั๊มยาได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นก็ประหยัดได้หน่อยหนึ่งนะตอนเป็น Wizard อาจจะช่วยไม่ได้มากนะครับใช้วิธีนี้แต่ key หลักมันอยู่ตอนเป็นไฮวิครับตอนเป็นไฮวินะตอนที่เราใช้ Gravity Farm นะครับเฟืองที่เราต้องหาเลยนะครับคือนี่ครับผม Energy Acceleration Effect นะครับเจ้าเฟืองนี้นะระหว่างใช้ Energy Code นะครับจะเพิ่มเลือดแล้วก็ HP นะครับวิละ 1% อันนี้ก็ตามเลเวลที่ได้นะผมไม่แน่ใจว่า option นี้มีในเฟืองม่วงหรือเปล่านะผมไม่เคยสังเกตเหมือนกันแต่ในเฟืองทองเนี่ยมีแน่นอนนะอันเนี้ยพอใส่เข้าไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะครับสมมติผมถอดอันนี้ออกก่อนนะ แล้วผมใส่เจ้าเฟืองนี้เข้าไปนะอันนี้คือ key หลักที่เราอยากจะแนะนำเลยนะแล้วก็ช่องที่เหลือก็อาจจะใส่เฟืองน้ำหนักเบาเข้าไปอีกอันนึงนะ Energy Acceleration นะครับเมื่อเราใช้ Energy Code เลือดกับ SP ก็จะเด้งดูเลือดผมลดอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะกด Energy Code นะครับตอนนี้เลือดผมอยู่เนี่ยไม่เต็มใช่ไหมครับขาดอยู่นิดนึงใช่ไหมผมกด Energy ปุ๊บ ดูครับเลือดค่อยๆเด้งนะครับเต็มจนเต็มเลย SP ก็เช่นกันนะครับมันจะช่วยเด้งให้อาจจะฟังดูเหมือนไม่เยอะนะครับแต่เวลาไปฟาร์มจริงๆอ่ะ เนี่ยแหละครับจะทำให้ SP เนี่ยคุณแทบไม่ลดเลยเรียกได้ว่าผมฟาร์ม2ชั่วโมงนะตอนนี้เกมมันยืดเวลาฟาร์มออกไปอีกชั่วโมงหนึ่งเนาะเราก็ต้องกดลูกอมมันก็เป็นฟาร์มประมาณ2ชั่วโมงกว่าๆนะครับผมใช้ยา SP เนี่ยไปแค่ไม่ถึง100ขวดครับเห็นไหมครับว่ามันลดลงไปได้เยอะจากเดิมทีเนี่ย1วันเนี่ยต้องฟาร์มประมาณ500ถึง 1,000 ขวดเลยนะแล้วก็อย่างที่ช่วยได้ก็คืออาหารนะครับอาหารก้ามปูตัวนี้มันจะช่วยเด้งเลือดแล้วก็ SP ทุกๆ10วินาทีนะครับอันนี้ก็ช่วยฟื้นฟูได้นิดหน่อยประหยัดยาปั๊มได้นิดหน่อยก็กินเข้าไปช่วยด้วยก็ได้นะครับในส่วนของสัตว์เลี้ยงก็กดเจ้าตัวนี้นะครับข้าวหน้าปลาไหลตัวนี้เนาะทุกๆ10วินาทีจะเด้งเลือดแล้วก็ SP นะครับ 5% เป็นเวลา1ชั่วโมงก็1ชั่วโมงเนี่ยกด2อย่างเนี่ยก็ช่วยประหยัดต้นทุนในการฟาร์มได้เยอะพอสมควรเดี๋ยวไปทดลองใช้ให้ดูดีกว่าครับ โอเคนะครับอันนี้ก็คือผมมาฟาร์ม golem นะครับจริงๆจะฟาร์มอะไรก็ได้นะแต่ผมขอมาฟาร์ม golem ให้ดูแล้วกันจะได้เห็นชัดๆนะครับว่ามันใช้ skill ถี่ๆแล้วมันไม่ลดนะครับ เวลาเรา set skill ในการฟาร์มนะครับเราก็จะต้องใส่ Energy Code เข้าไปด้วยเนาะแล้วอันนี้ใช้ Gravity แล้วกัน สมมุติว่าเราใช้ Gravity Farm นะครับสมมุติเราใช้ Gravity Farm กับตัวอะไรก็ได้นะเดี๋ยวดูนะครับพอเราใช้ปุ๊บ SP เรามันจะลดใช่ไหมครับเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูตอนใช้ Energy Code นะฮะ ผมใช้ Energy Code แล้ว ดูนะครับว่า SP มันเด้งสู้เห็นไหมฮะ เนี่ยมันค่อยๆเด้งขึ้นมาทีละนิดทีละนิดทีละนิดอาจจะไม่ค่อยเห็นมากนะต้องแบบซูมจอดูนะครับและอันนี้คือผมยังไม่ได้กินเจ้าตัวไอ้นี่นะครับยังไม่ได้กินเจ้าตัวอาหารเด้งเลือดนะกับเด้ง SP เห็นไหมครับว่ามันพยายามเด้งสู้อยู่นะครับบลูก็แทบไม่ได้ปั๊มเลยนะครับยังอยู่615ขวดอยู่เนี่ยอยู่แบบเนี้ยนานๆทีมันจะปั๊มสักขวดหนึ่งนะครับ ดูนะครับดูไปสักระยะหนึ่งก็ได้นะครับเร่ง speed ดูก็ได้ ยังไม่ปั๊ม blue เลยนะครับเห็นไหมครับว่า SP มันเด้งสู้ขึ้นมานะฮะ เราก็ฟาร์มแบบนี้ไปได้เรื่อยๆเลยฟาร์ม2ชั่วโมงเนี่ยถ้าเรากดลูกอมแล้วใช้เวลา2ชั่วโมงเนี่ยมันจะกิน SP ไปแค่ประมาณ100ขวดเท่านั้นเองซึ่งถือว่าน้อยมากๆจะช่วยประหยัดเหรียญอีเดนคุณได้มากๆเลยนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับเทคนิคนี้นะลองเอาไปใช้กันดูนะจะได้ฟาร์มกันแบบประหยัดประหยัดนั่นเองครับจะได้เอาเหรียญอีเดน coin ที่มันสุดแสนจะหายากเนี่ยไปทำอย่างอื่นกันนะครับผมสุดท้ายนี้ถ้าใครชอบคลิปนะครับก็อย่าลืมกดติดตามไปด้วยนะครับและถ้าเพื่อนคุณเล่น Wizard อย่าลืมแชร์ไปให้เขาดูนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม บ๊ายบาย